ตอกส่วนนี้ป่ะเนี่ย ตอกส่วนนั้นมันเข้ากันเราค่อยแปลงตัวนี้ ตอกส่วนนั้นก่อน ตอกส่วนนั้นนะ อ้าวหล่นออกแล้วเนี่ย <laughs> เข้าน้อย ตอกสนามอยู่ก่อน ตอกจิกเอา ตอกจิกก็คือ ตอกสนี้ตอกนั้นมันเจิดไปฮะ สาลายโผดโอนัก <laughs> จะสาลาย
เลื่อยใดเราบอก
บ่ ได้พาฟันเอา
ส่วนสติ๊กไปอนามัยอันนั้นก็
แม่เนี่ย ซาไม่ห้างอะนะ เห็นมันยังอยู่ถึงเนี่ย ซาไม่ห้าง เอ้ยน้อยเดียวนึง ทุกคนเนาะต่อจาก EP ที่แล้ว สืบต่อเฮ็ดอาณา อันให้สติคือเก่า เพิ่นมาซอกเอาเหล็ก เอาแบบนั้นน่ะจาก3ดอกอะไรเราเด้ เอาไม้ห้องไหม เอาไม้ห้องนี่นะ เอ้าเอาตื่นแบบนี่นะ ไม้ห้องตัวนี้ เอาขึ้นก่อน เอาขึ้นอีก เอาขึ้นอีก ขึ้นให้มันห้องอยู่พี่เลย ดังนั้นแล้วงัดง่าย เห็นบ่ วิธีการนะ สอบเอาตึม
โคตร
ชอบเอาตึมดอกไหม ปู ปุ้ม สอกอีก โอ้เล่น หายแฮะ ไอ้บนรอดเนี่ย โอ้ จะมาตามกันไม่รอด สบายดีทุกคน นี่ทำบนรอด มาตามกันโอ้ไอ้รอดอ่ะ น่ะ เจ็บไดรอดเจ็บได โอ้ <laughs> เนี่ย นั่งอยู่พี่ก่อนสินะ เฮ้ยเนี่ย ต่ำบ่เฮิง ต่ำบ่เฮิง นิ้วเลย เฮ้ยนิ้วเลย <laughs> สบายดีเด้แม่ สบายดีเด้แม่ ไปไหม ไปซอยเอ็นกได้ เออนี่ห้องนี่เออนี่ เออ อยู่บ่
อยู่
ตอกสะชนนั่นพุ่นเนี่ยในระดอกฮั่น
ดึง
ที่เรื่องนี้อีกเอามันอยู่ดี เอาไปยังอรอดนะ ลองมือเจ้าเด้อ <laughs> นี่เป็นตอกจิกฮันดอกนั้นฮันเนี่ย ส่วนทุน ส่วนนั้นฮัน มีเหล็กสั้นดอกกันที ตอกฮัน ตอกส้นนี้ป่ะเนี่ย ตอกสนามมันเข้ากันเราค่อยแปลงตัวนี้ ตอกสนามก่อน ตอกสนามนะ อ้าวหล่นออกแล้วเนี่ย <laughs> เขาน้อย ตอกสนามอยู่ก่อน ตอกจิกเอา ตอกจิกก็คือ ตอกสนี้ตอกแล้วมันเจ็บไปฮะ ตอกไปนี่นะให้มันเจ็บไปนะเห็นบ่เข้าใจบ่เอา ตอกเข้านิดนึงก่อน ได้นั่นแหละ เดี๋ยวก็ตอกจิก เนี่ยเหล็กที่ไหน เดี๋ยวตอกเข้าไปปะเนี่ยซื้อๆแล้วตอกคืน ตอกอัดลงไป ไอ้ก๊อฟรอไอ้รอดเอาไป
ไป
เอานะสนามออกเต็มแล้วนะ <laughs> ต้องคืนเข้าไปไอ้ยันนี้ให้ยันนี้ให้ก่อน พอนออกมา ได้ปะเนี่ยเอาดินมาใส่
แล้ว
ดินมาใส่กันน้อยเดียวมันบ่ได้ดอก มาตอกนะได้หมดเลย ไปคนดินชาน้องน้อยนึง น้อยคุบ่ได้คุหรอกอันนี้นะเนาะคุณเนาะ
มาจับย้อนไปอาบน้ำงูบ่อาย
ผ้าก็ ถ้ามีนี่ พระอามนำนะ
ดูห้าออกมาจากเรือนไปอาบน้ำ
ถ้ามีนะ พี่เพชร
เอาผ้าห่มให้ปกมุกไว้ งูหีเหม็น
ไม่ใช่แล้วก็นี่ นี่แหละไม่ใช่เป็นอย่าง
เอามา
โมโม
ให้ kikeo ไปเบิ้งเบิ้งหนึ่ง
เหม็น
แม่นเนอะ เป็นจะได้เป็นประจำเดือน
เขาออกมาจำเดือนเขาอาย
ว้าเท่าปานนั้นสิเป็น
อายุ80 90เลยสิไปเอาประจำเดือน
ไปเบิ่งดู
ไปเบิ้งดูอะไรเป็นเรื่องของผู้หญิงเลย ตายแล้วปอด
เออตายแล้วก็กินเอา คู่เก้าเจ้าเนี่ยคู่เก้าวันนี่เจ้านะ คู่นั้นก็ได้คู่น้อยก็ได้ โอ้โห
ผมยังเลยเนาะ
เป็นอะไร
กำลัง รถกัน โอ้ยที่บ้านอังลีนะอายุจน
อายุบักล่าน่ะบ่เป็นตตีเป็นเท้าแพรนี่เป็นประจำเดือนบ่เป็นแล้วตี แก้พอแห้งแต่เป็นเท้ามียังบ่เป็นแล้วเด้
อ๋อแต่มุมดังเลยพี่น้อง
แม่นแห้ง <laughs> บุญนำบ่กล้าไปหมอ
เรากำลังพิสูจน์กันว่าที่แม่ได้หรือไม่
เออ
เอาไม่แท่งสิ โอ้ไอ้คุณ
เป็นแป้งกันนะสติ๊ก
ซ้ำเซยซ้ำเซยให้น้องสาวเด้อ บางทีได้ไปเบิ่งอันบุญส่งก่อน
ส่งอยู่ใส่
จักซอกให้หลายๆบุญตั้งแต่เช้าเราเป็นอันนี้แหละเช้ามาแล้วก็มัน บ่เห็นเวียกบ่เห็นเวียกบ่เห็นงานแล้วก็มันเอาโทรศัพท์ไปลิ้น แล้วแรกมากับพกโคกมากินข้าวนอน
บ่อยู่ให้คำน้อยเพิ่นเลย
ก็ว่าแหละเนาะแต่ว่าคันว่าเห็นบ่เห็นเวียกแล้วเนาะก็สิ
บอกเอา
ยึดไว้ก่อน
แต่บอกลิ้นโทรศัพท์ได้บ่ได้เอาโทรศัพท์คืนไปก่อนเฮ็ดเวียกแล้วค่อยส่งคืน
ไม่รู้เรื่องเกี่ยว
เป็นอะไร เม่น แหงเป็นแฟนแต่เม่นแหง มันสลีจะได้มุมดัง เนาะเป็นประจำเดือนบ่เป็นตี ออกเลือดบ่
ออกเลือดน้องเห็นที่เช้านี้ออกมาเลือดออกมาจำเดือนแล้วก็คอปีน
หวะ อ้าว
เขาอาย
บ่เท่าปานนั้นยังอีเป็นฮะ เป็นตี คุณไปเอาคุมา คนขี้ดิน จกเป็นห้องพร้อมเลยเด้อเฮ็ดคือเก้าเด้อ จกเป็นห้องเฮ็ดคือห้องเจ้านะ ห้องเอาแต่ ถ้ามันเป็นห้องไว้เลย บรรณาเขาค่อยมาจกต่อมันก็ได้สบาย
สบาย
จกไปให้สักนั้นทำเลย นี่คือบรรยากาศที่อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวลาไปนะทุกคน สบายดี เดี๋ยวไปซื้อสนุกกัน <laughs> นกเป็นอะไรฮะนก บ่เป็นหรอกเนี่ย โอ้รีบตัวสติ <laughs> เป็นเล่าเลือดออกกันฆ่าสติ เม่นพร้อมเนี่ย
เป็นไหน
อะไรเนี่ยสนุกกำลังงมอยู่เรื่องของผู้หญิงนะครับกับจะไปมอแท้ละเอา คุณคนอยู่ไส คนไม่นั่นแหละแต่เอาขี้ดินพร้อมห้องพร้อมเลย ช่องสร้างคู่กระเต็มหมดแล้วเนาะบ่ได้หรอกเนาะ น้อยก็ห้องเจ้าดิเนาะ เจ้าเฮ็ดอันใหญ่ มาสุนีเน้นบ้าคุณเป็นพิเศษเด้คนมั่นเด้ บางคนเห็นได้ยาก บัดแล้วเราสิเอาเงินให้เอาไปเสียเอง 10,000 เนาะ เอาเติมให้เมื่อวานนี้บัดนึงแล้วเด้ หาเติม 10,000 อีก 10,000 บัดเบิดตัวนั้นค่อยไปซื้อเติมเอาเด้ออันนั้นได้ 3-4 มื้อก่อนนั่นน่ะเอาเติมให้น่ะ
4 มื้อ
3 มื้อ
3 มื้อ
3 มื้อก็อีกเติม2 มื้อพอดีอีกเติม2 มื้อต่อแห้งเบิ่งน่ะ เอาเติมหาลาย มันนั้นหมดแล้วก็น้องก็เอาเงินไปซื้อเอาไหม
เชื่อไหม
บุญนำไปห้าสองห้าส่งลีไปนอนนะหน่อยส่งอย่างเนาะ
ส่งอยู่
ขี้คานเนาะปื้อไปอยู่มาที่คือมั่นเว้ย ไปมาหาก็ไอ้คูณสำเนาะ คือไปอยู่มาเรา ได้โทรศัพท์ตอนนี้ขึ้นไปรีไปนอนพุ่นน่ะ นอนรีโทรศัพท์พุ่นน่ะแรงแล้วลงมา บ่ได้นั่นน่ะ อยู่นำกันยามมีเวียกเฮ็ดเวียกก็เนาะยามอยู่ลาก็ค่อยอยู่ลาเนาะ บ่ใช่เฮ็ดเวียกตลอด เราเฮ็ดบุญเดียวเขาก็ได้เศร้าแล้ว จะไล่โผดโอนัก <laughs> จะเจอไล่
เลื่อยใดเราบอก
บ่ ได้พาฟันเอา
ส่วนสติ๊กไปอนามัยอันนั้นก็
เออแม่เนี่ย ซาไม่ห้างอะนะ เห็ดมันยังอยู่ถึงเนี่ย ซาไม่ห้าง
ติ๊ก
เอ้ยน้อยเดียวหนึ่ง
ไปอันอนามัยบ้อนอันเอาอีปุ๊บแกนมะม่วงนำไอ้นกนำไอ้ลี่เด้
เอารถไปน้ำไป
เป็นแล้ว
ลุกลุก ติ๊กเอ้ยมาหม้อนี่เด้งน่ะไป
เขาให้อันนั้นเขาให้อยู่นี่เขาบอกอนามัย
ก็ได้เดียวสิ
อนามัยอะไรบ้านอันนี้เพื่อว่าบ้านงานอันที่เขามางานอันนี้ งานมั่นเขาเลย เขาว่ามันลายแต่ว่าเขาเป็นคนที่ทำ ไปอันไปช่วยกันเนาะไอ้นกแด้ไอ้ลี่แด้ ไอ้ลี่แด้
คนนี้แล้วจะไปซอยกูแล้ว
เออไอ้คุณเฮ็ดนี่แล้วเราเป็นซอยให้นำเข้าเนาะ เขาให้ซื้อนั้นซื้อแก้น้องม่วงซื้อนะ
นี่ก็เนอะ
นี่แม่นบ่
บ้านแม่งอันนั้นน่ะบอกว่าแม่ติ๊ก
อยู่กดบ่มีนะ <laughs> เอาผ้าปัดก็ได้ไอ้บอกเอาผ้าปัด
หมูกวนจะเอามาไว้เรื่องอัน ละอันจะยิ้มเบอร์
สามไม่ห้าง <laughs> ไปซอยเขาเด้อสามไม่ห้างเลย สามไม่ห้างคนงาม สามไม่ห้างขี้ร้าย นี่ ขี้ร้ายนี่ ขี้ร้ายสุดแดง <laughs> สามไม่ห้างลูกหนึ่งเนี่ย สลีนี่ไม่ห้างลูกสามเนาะดีเนาะ แต่มีผัวแล้วอ่ะน้องมีผัวแล้วเดี๋ยว <laughs> ติ๊กยังกำลังซอกผัวอยู่ติ๊กอ่ะ เออรถก็ไปน้ำเออให้แม่นกเพนเจียไปเลย
ไม่ดิ สบายดีเดี๋ยวเฮ็ดจะได้ก็สบายดี
มันอีตกซะเลย
สบายดีเด้บุญมีเฮ็ดใดก็บุญมีเลย
อันนี้มีแต่ขอบใจ
อัน
บ่กล้าว่างติ๊กอ่ะลองเบิ่งดู ขอบใจเบิ่งดู
เออบ๊ายบายอันนี้เจียหลัง
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายซะนะ
บ๊ายบายแล้วก็เฮ็ดเอาเฮ็ดเบิ่งดู
เฮ็ดบ๊ายบายเบิ่งดู
แม่ขึ้นอัน
นะสำหรับ
ของดีใจขนาดเกิน
เมื่อคืนนี้เพิ่นนั่งเบิ่งโทรทัศน์นำพ่อเพิ่นได้ไอ้นู่นกับไอ้นู่นไอ้ ไปอนามัยซอยเข้าติ๊ก ขึ้นบ้านใหม่กินเบียร์ ไล่ซื้ออันน่ะ มอนึงมาให้เด้อ น้องมีหรือบ่มอนึงอ่ะ
น้องบ่มีค่ะ
เออ
ได้เอาไปพุ่น
เออสายซื้อ
แอปคือบ่มี
กับเนี้ยก็
แอปคือบ่มีอ่ะ
แอบเขา มาสุน่าไอซื้อมาให้ซะนะ นี่ถ้าเราบ้านนั้นเราไอซื้อมาให้เราน้อง
เอาท่านั้นเนี่ยเอามาแอปบ่ใหญ่น่ะไอเอามาแอป
แอบน้อย
แอปน้อยค่ะ
กินสองคนกับลูกเนาะ นึ่งเข้าเธอน้อยเอาเนาะ
พุดก็เอามาบ่ใหญ่เอามาซ้ำนี้
เอาซ้ำมอนึงน่ะมอนึงเอามาหน่อย
เอามาน้อย
อ่ะ ไอซื้อมาให้เอานุ่มมาหน่อยเอา เราดังไฟนี่เด้อไปห้าฟืนเอาไว้เด้อ ให้กินเองได้ปะเนี่ย ไปกินกับข้าวตลอดบ่ได้ก็ บ่ได้ อันนี้เพิ่นเข้านโยบายก่อนบัดขึ้นบ้านมาแล้วละแม่นของพ่อของมันเลย กินข้าวกินมัน ไอ้คุณกันนึ่งกินเองไอ้คุณเนาะ มีแต่ถ้าพระเจ้าจันกินน้ำหล่อแล้วเจ้านะนึ่งป่าฮั่นพี่จันกินก็กิน อยากกินข้าวก็เฮ็ดกินเอง บัดนั้นเลยให้ไล่คนมาช่วยกันก็แล้วก้นดีๆไปนี่ก้นตะพีไปด้วยเนี่ยก้นไปพูดไหนคุณ ขึ้นบ้านมานี่ห้องเพลงเด้อเขาจะเอาดนตรีมาเซฟก็
คงเพ่งแหละ
บ่ห้องเนาะกินแล้วก็เต้นอย่างเดียวเนาะ
กินแต่เบียร์สักแล้วแหละ
กินแต่เบียร์เอาเนาะ ตอนอันน่ะซาลีเอาพวกหันน้องบ่ได้มาเนี่ย
มา
เอามาซะบ่ แม่นโอเนาะน้องกินเบียร์แล้วเต้นเนี่ยเนาะ เต็มม่วนอีกเต็มรอบนึง จุ่มส้มคุกก็ได้พอซานี้ สติกว่าเฮ็ดอันน้อยๆเราบ่เฮ็ดอันใหญ่เราเฮ็ดกินสองคนกับลูกเรามัน <laughs> ไอ้คุณเฮ็ดอันใหญ่โอเนาะ
อันนี้
เฮ็ดตับเคียงนี่แล้วก็สิเอาสังกะสีมาใส่นี่ได้ บังบ่ให้มัดไฟทึก เฮ็ดบางๆก็ได้ เดี๋ยวนึงคนกับอนามัยทีเนี้ย ต่างคนต่างอนามัยจำนวนนึงก็เฮ็ดอยู่พุ่นเวียกอ่ะ โอ้ จุดเลยนี่เนาะเปียกบ่เนี่ยแห้งนี่
มันอัน
เปียก
ดึงเอา ดึงขนาด
<laughs> ดึงเอา โอ้ยหลอดกับเบิ่งอยู่นี้ เบิ่งเขาเจ้าอันนั้นอันนึงก่อน ไอ้บุญนำขึ้นไปเทิงพุ่นนี่ เปิดไอ้ส่งนี่ อ๋อส่งนี่ร้อยลีเลยพื้นเฮ็ดเวียงหมด <laughs> ไอ้ส่งนี่ไปนอนแล้ว ก็ได้บ่นั่นเดี๋ยวเอาโทรศัพท์คืนเลยเนาะ เอามาไว้คืนก่อนเฮ็ด เวียกแล้วก่อนโอ้อ้าว เป็นมาร์กนี่เหรอเบียงม่วงน่ะ เป็นจอกสินี่เหรอ
ห้าเอา เบียร์เอานำมาใส่ เอามาเนาะมาใส่มันให้
เก็บมาตามบนนี้นิดหนึ่ง
เลย
มื่นพาเขาไปเตีย ไปพุ่นอยู่อาณาบอนเขาอยู่นะ
มันแกนมันไล่เนาะเขากินที่มันหันเนาะ
เต็มเลยนะ
โอ้ไปเอากกต้นหุ่นน่ะ
บอกเขาเป็นเบียร์สิมาเอามายักเอาต้องเอาแกนมัน ถ้าเอานี้มาพวกเจ้าเอามาบดร้อนมันเก็ตตายหมดโอ้
ไปเอาต้นหุ่นน่ะ
กำลัง ออกนอก กำลังแตกหน่อ อ้าวพันเทพได้ลายแท้พันเทพนะ
โอ้ เอาดินงามเนี่ยเนาะดินนี้เนาะ เป็นดินฝุ่นดินฝุ่นไป อันนี้ยินเบิ้งอยู่สนามนี่นะกำลังซุปยาพักผ่อนแล้วหนึ่ง <laughs> เอ้ยเด้อเพิ่นเด้อบ่ดึงได้เมียมาเลยน้องนะ ไอ้นั่นเสียให้เบิ้ง สิพาไปซอกเมียไหมไอ้เฟื่องนะ สิพาน้องไปซอกเมียผู้สาวไหม
จกหูปูลูเก่า
จกปูลู <laughs>
เอ๊ะอย่างในสาวอยู่งานเสือเลย ขึ้นแล้ว
แต่นะคันว่าเรื่องผู้สาวแต่ละเป็น
ขึ้นเรือนแหละ สาวยังยากยังจะปลุกเรือน อันนี้มันไม่ได้ปลุก
อันนี้พูดเรียบร้อยแล้ว
มีเงื่อนแล้วอันนี้นะสบายแล้วดิ
ดูคนนึงแล้วดิ
ลูกก็มีมันก็ได้กินแห้งแล้ว
ว่ากันไปเอาต่างคนต่างเห็นหน้าที่ สืบต่อนำไอ้คูณเฮานะ หน้าที่เฮาคือเฮ็ดนี้ให้มันสำเร็จ กับไอ้คูณ ซอกยัง เอาไม้ไปยัง ไปจุด ไปอ้อยไฟน่ะไม่เฮียนี่นะ ไม่เฮียแห้ง
ไม่ไปจุดจิ
ครับลูกจับอันนึงครับลูกจับไปน้ำจับไปน้ำ
นี่กับ
ไปจับไป ลาข้างล่างโอ้เฮ็ดกันกัน มันไปจุดชิ้นเนี้ย เป็นเราเต็มแล้วไอ้คุณ เต็มเพื่อนเลย มาแล้วมาแล้ว กดก่อน
แม่นะลูกอย่า จับพี่
เหยียบแน่นๆ เอาตัวมุนๆเด้อไอ้คุณเด้อ
ฮะ
เฮ็ดมุนๆมาเด้อขี้ดินน่ะเด้อ เอามาห้อยชนะมันนี้เลยเด้อ
วันนี้ก็เอาตอนเยอะบ่ได้มุ่นสับ
เฮ็ดมุนไหมเพราะว่าเอามาแซงน้านี่เด้ทับเอาก็ได้เอามาก็ได้เป็นทับเอา นี่ตึมเอามาห้อยชนะนี่มันเพียงๆกันแล้วก็ได้แหละ แล้วก็อยู่แหละ
เอาไม่เต้ง
ไม่ฟาดมันเอา นี่แต่กวนมันเพียงๆอะไรแล้วมันใหญ่คุณ แม่ปึ๊ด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 เนี่ย
ได้แล้ว
ว่าห้อยมันเพียงๆให้มันเพียงก่อนบานเต็มดีเลยนะ ห้อยใช่ไหม เอาซับบอลมันมุมมันนี้ ดีเลย เดี๋ยวตั้มมันนี้นี่วันนี้นี่แล้วก็วันนี้ นี่เด้อ แล้วก็ได้แล้วพอละสมีนะตัวแห้งละได้ละพอละ
แล้วหนึ่ง
แล้วสำนีพอแล้ว แล้ว
แล้ว
แล้ว สิตามมันซื้อมันเคียงกับงาม วันนี้เอาเงินให้เด้อ
นี่แหละโอ้เก่งเก่งเก่ง
เดี๋ยวเราไปช่วยข้าเจ้าได้ไป เดี๋ยวเราไปช่วยให้นั้นเขาได้
เออ น้องน้องสิเปิดคลิปให้ เนี่ยแบกแทนแล้วลูก เนี่ยก็น้องสิเปิดคลิปให้
โอเคงามแล้วบัดเนี่ย
โอเค เอา ถือว่าเสร็จสิ้นไปเดี๋ยว ต่อไปก็สิได้เอาเตาไฟมาใส่ที่ฮาสติก คูณกันอนามัยดีๆ เอาเดี๋ยวเอาเงิน5 บาทคูณ10,000เหลือสำเร็จภารกิจนึงต้องขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาติดตามเนาะ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืม1ไลค์1แชร์แล้วก็ที่สำคัญบ่ข้ามโฆษณาเนาะให้บ่าว kikeo กับบ่าวคุณ เฮ็ดอันนี้เสร็จสิ้นไปหนึ่งอย่างเนาะภารกิจมื้อนี้ต่อไปบ่าวคุณก็สิไปซอยเขาเจ้า หายท่องมักม่วงเพื่อเฮ็ดเบี้ยมักม่วงปลูก ออมหอบตัวนี้นี่เพื่ออนาคตต่อหน้า จะได้ให้มีมักม่วง ไปเก็บกินอยู่นี่เนาะ ตามแผนพี่น้อง FC แนะนำหลายคนนั่นแหละ อ่ะทุกคนขอลาไปก่อนสบายดีสบายดีเด้อบ่คุณ
สบายดี
<laughs>